สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดเวลาเงินเข้า 5,000 เยียวยา ม.40 กลุ่มแรกพรุ่งนี้ 20 กันยายน กรณีเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้ม กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง ที่ขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม 2564 จำนวน 2,300,000 คน โดยจะได้รับเงินเยียวยา 1 เดือนคนละ 5,000 บาทนั้น ล่าสุดประกันสังคมเตรียมโอนเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับสถานะสีเขียว ในวันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 64 สามารถเช็คสิทธิได้ที่ www.sso.go.th/eform_news สำหรับเวลาเงินเข้าตามบัญชีของธนาคารต่างๆ มีดังนี้ ธนาคารออมสินเวลา 1 นาฬิกา ธนาคารกสิกรไทยเวลา 1 นาฬิกา 35 นาที ธนาคารกรุงไทยเวลา 3 นาฬิกา ธนาคารกรุงเทพเวลา 3 นาฬิกา ธนาคารไทยพาณิชย์ 4 นาฬิกา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเวลา 4 นาฬิกา 30 นาทีท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ